สู้ๆอะไรก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ผมมีชื่อว่าเจคอบ อย่างที่เห็นเห็นกันนะคะ ผมเป็นเอเลี่ยนที่แทรกซึมเข้ามาอยู่ในโลกแห่งนี้ ซึ่งเมืองที่ผมได้รับมอบหมายให้มาทำภารกิจเนี่ย คือเมืองทะเลทราย และใช่ฮะ ผมทำอาหารเก่งมากเลยอะไม่ว่าสาวคนไหนก็น่าจะหลงรักผมได้ง่ายๆอะนะ เอาจริงๆ เพราะเอาจริงๆ ตอนที่ผมอยู่ในดาวของผมเนี่ย ผมก็ฮอตใช่ย่อยเลยอะนะ ซึ่งภารกิจที่ผมได้รับมอบหมายมาเนี่ยคือการแทรกซึมเข้าไปอยู่กับพวกมนุษย์ เพื่อที่จะขยายเผ่าพันธุ์มาที่เมืองเมืองนี้ โดยสิ่งที่ผมต้องทำก็ไม่มีอะไรมากหรอกฮะ ก็แค่ลักพาตัวผู้หญิงทั้งเมืองนี้ แล้วก็ทำให้เขามีลูกกับผมนั่นเอง จากแหล่งข่าวที่ผมทราบมานะว่าผู้หญิงที่เมืองเนี้ยมีเพียงห้าคนเท่านั้น ความจริงก็มีหกอะนะ แต่คนนั้นเขาแก่แล้วน่ะ ผมก็คิดว่าเขาน่าจะไม่มีพละกำลังพอที่จะแบกรับเอเลี่ยนตัวน้อยของผมอะนะ ก็อย่างว่ามนุษย์มันอ่อนแอนี่นะ เอาละกินข้าวเติมพลังเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มภารกิจกันเลยดีกว่า ยังไงก็ต้องฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วย จะได้มีคลิปดีๆแบบนี้มาอีกอะนะ โอ้ตายจริง นี่ผมดูเอ่อภารกิจผิดแล้วเนี่ย ความจริงภารกิจของผมอะอยู่ที่เมืองซานไมทูโน่นี่นะ ดีนะที่รู้ตัวก่อน เกือบไปแล้วไหมล่ะ นี่จะมาพลาดตั้งแต่งานแรกไม่ได้นะ โอ้บ้านนี้นี่หรูใช้ได้เลยอะเนี่ย มีผู้ชายอยู่ข้างล่างคนหนึ่งอะนะ แต่เราคิดว่าเขาน่าจะไม่ได้เป็นตัวปัญหาสักเท่าไหร่ เพราะเขามัวแต่เล่นคอมอย่างเดียวเลยอะเดี๋ยวขอหาผู้หญิงก่อนนะฮะ อ่า นี่ไงสาวน้อย แม่สาวน้อยกำลังเล่นคอมอยู่นั่นเองอะมนุษย์นี่ช่างไม่ระวังตัวเลยจริงๆ นี่ขนาดผมเดินเข้ามาในบ้านยังไม่มีใครรู้ตัวเลยเหรอเนี่ย ให้ตายเถอะ อ่ะ ลองเดินขึ้นบันไดดูแล้วกัน ก็ยังไม่มีใครสนใจผมอยู่ดี นี่ผมกำลังจะเอาเมียเขาไปแล้วนะ เขายังไม่สนใจผมเลย สวัสดีครับ คุณผู้หญิง
อุ้ยทำไมหล่อจังเลยล่ะคะเนี่ยโอ้ยไม่ใช่ทำไมเธอเธอนายมาทำอะไรในบ้านฉันเนี่ยวะ เออ เออ
เออไม่มีอะไรนะครับ คุณพอดีว่าเขาเป็นเอ่อคนไข้ผมเองอะฮะ ผมเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลน่ะ ต้องมารักษาตัวที่นี่อย่างเร่งด่วนนะนะ
โอ้ยเจ็บ เจ็บจัง เจ็บจังเลย แต่จะว่าไปคนลักพาตัวเรานี่มันหล่อจริง ๆ เลยนะเนี่ย
ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมเธอถึงเดินไปโดนขังเองง่ายๆอย่างนั้นน่ะ เอ่อพอดีว่าผมสะกดจิตได้นะฮะ ด้วยความที่ผมเป็นเอเลี่ยนนะนะ มันก็ต้องเหนือชั้นกว่าอยู่แล้ว ตำแหน่งถัดไปก็น่าจะเป็นบ้านหลังนี้อะนะ ตาม location ที่ผมได้รับมา สวัสดีครับ อู้ทำไมมนุษย์ถึงได้เปิดประตูง่ายๆอย่างนี้ล่ะเนี่ย ช่างไร้เดียงสาจริงๆ โอ้โห และคนนี้ก็กำลังเล่นคอมเหมือนกันเลยอะ easy แล้วสินะงานเนี้ย โอ้ยทำไมมันง่ายขนาดนี้เนี่ย ไป รีบๆไปลักพาตัวผู้หญิงคนนั้นแล้วก็กลับบ้านกันดีกว่านะ เหลืออีกตั้งสามคนที่ผมต้องไปลักพาตัว แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ทุกคนเนี่ยมันก็ง่ายๆอะนะ
ไว้ตายแล้วปล่อยฉัน เออเออ
ผมละสงสัยจริงๆว่าไอ้คอมพิวเตอร์โลกมนุษย์เนี่ยมันมีอะไรดีนักหนา เทคโนโลยีก็เงินงั้นน่ะแถมซิมห้าก็ยังไม่มาอีกด้วย โอ้ดูเหมือนว่าจะโดนจับได้แล้วสิ พอดีว่าผมลืมเปลี่ยนชุดอะนะ ตายแล้ว แล้วดูเหมือนว่าเธอคนนี้กำลังตั้งครรภ์อยู่หรือเปล่าเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเด็กในครรภ์เนี่ยผมเลี้ยงดูเองอะนะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมีกันใหม่ก็ได้นะ รอคุณคลอดก่อน เพราะไม่ว่ายังไงนะผมก็ต้องให้ลูกหลานของผมอยู่ในทุกๆครอบครัวของเมืองเมืองนี้อะนะ
ว้าเออเออเออ
ไปเลยฮะพี่เบา และตอนนี้นะคะผมก็มีผู้หญิงสามคนอยู่ที่นี่แล้ว แล้วผมก็คิดว่าจะให้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยได้คลอดลูกซะก่อนนะนะ ไปฮะแม่สาวน้อยคลอดลูกได้เลยอ่ะ ผมเนี่ยโหดกว่าหมออีกนะ มีผมอยู่ข้างๆยังไงก็ปลอดภัยอ่ะ
ปลอดภัยบ้าปลอดภัยบอเลยโอ้ยเจ็บท้องโอ้โหดูสภาพหน้าฉันสิปลอดภัยก็เย่แล้วเนี่ยอีเอเลียนโรคจิตคนท้องคนไส้ก็ยังจะจับมาอีกโอ้ย
โอ้ นี่คุณได้ลูกสาวเลยเนี่ย โอเค ผมจะตั้งชื่อให้ว่าเอเลี่ยนแล้วกันนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เชื้อสายผมแต่อย่างน้อย มีชื่อเอเลี่ยนอยู่ในตัวเขาก็ยังดี และแล้วการคลอดมนุษย์ตัวน้อยก็เป็นไปได้ด้วยดีอะนะ เอาเป็นว่าผมจะให้ผู้หญิงคนนี้พักผ่อนก่อนแล้วกัน ผมจะเริ่มปฏิบัติแผนการนี้กับผู้หญิงคนอื่นก่อน แล้วคนนี้จะเป็นคนสุดท้ายแล้วกันอะนะ
ปล่อยฉันไปเถอะนะคะคุณเพราะฉันมีลูกแล้วนะฉันต้องเลี้ยงลูกฉันก็อยากอยู่กับลูกกับผัวฉันนะขอเธอนะปล่อยฉันไปเถอะ
ไม่ต้องกังวลนะครับ ยังไงคุณก็จะปลอดภัย อืม ใช่ คนนี้แหละ แน่นอน ผมสีชมพู ตามที่ได้รับข้อมูลมาเป๊ะๆเลย ไม่ผิดคนแน่ สวัสดีครับ คุณผู้หญิง
อุ๊ยข้างล่างมีงานคอสเพลย์เหรอคะเนี่ยอ๋อคุณคุณจะทำอะไรฉันน่ะ
เปล่านี่ครับ ผมไม่ได้จะทำอะไรคุณสักหน่อย <laughs> ดูสภาพ เฮ้ย โลกมนุษย์นี่มันช่างวุ่นวายจริงๆ บ้านสุดท้ายแล้วสินะ สวัสดีครับ พิซซ่ามาส่งนะครับ
ต้องมีอะไรเข้าใจผิดแน่ๆเลยค่ะพอดีว่าดิฉันไม่ได้สั่งพิซซ่าอ้ายตายแล้วคุณจะทำอะไรคะเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
และตอนนี้ผมก็จับผู้หญิงมาทั้งเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มภารกิจกันเลย ผมเข้ามาตรวจดูผู้หญิงที่มีลูกก่อนเลย เพราะว่าผมก็กลัวว่าร่างกายเขาจะอ่อนแอเกิด นั่นไงจริงด้วย ร่างกายเขาอ่อนแอจริงๆด้วยฮะ เขาอาจจะรับผมไม่ได้ในตอนนี้อ่ะ พอดีว่าพละกำลังผมกับมนุษย์เนี่ยมันต่างกันนะนะ ถ้าทำภารกิจแล้วเขาอาจจะไม่ไหวก็เป็นได้ ยังไงตอนนี้ก็ขอถ่ายรูปลงข้อมูลไปก่อนแล้วกันนะนะ ใช่แล้วยิ้มอย่างนั้นแหละฮะ แม่สาวน้อย สวยมากฮะไหนผมขออีกรูปหนึ่งนะฮะ อุ๊ย <laughs> อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิฮะ ผมกลัวน่ะ โอเค ลงข้อมูลทุกคนครบแล้ว ผมว่าผมจะมาทำอะไรให้พวกเขาทานสักหน่อยอะ ไม่ว่ายังไงผมก็ต้องดูแลเขาเป็นอย่างดีอะนะ เพราะว่าพวกเขาต้องเป็นคนตั้งท้องให้กับลูกๆของผมยังไงล่ะฮะ เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูดูแลครรภ์อย่างดีเลยอะนะ หวังว่าพวกนางจะชอบกันนะ
นี่คนที่อยู่ข้างนอกน่ะปล่อยฉันออกไปเถอะนะ
ปล่อยฉันออกไป ผมว่าคุณลองทานกับข้าวที่ผมทำให้กินดูก่อนนะครับเผื่อว่าอารมณ์ของคุณเนี่ยจะดีขึ้นนะนะ
หิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย นี่ฉันต้องมานั่งกินอะไรอยู่ที่นี่เนี่ย อยากกลับไปกินหมี่ฮ่องกงจังเลย
สวัสดีฮะคุณลิลลี่
นี่แกรู้ชื่อฉันได้ยังไงเนี่ย
เอ่อพอดีว่าผมมีข้อมูลน่ะนะ อาหารรสชาติเป็นยังไงบ้างฮะ
เอาตีนเหยียบ เอ้ยไม่ใช่กินหมดขนาดนี้ยังไม่รู้อีกเหรอไงอะฮะ
ยังไงก็
ปล่อยฉันไปเถอะนะ ฉันฉันต้องไปดูแลสามีฉันที่บ้านนะ
<laughs> ทำไมอะทำไมต้องลักพาตัวฉันมาด้วยอะเออเออผมก็แค่อยากมีทายาทตัวน้อยๆเท่านั้นล่ะฮะ คุณลองเอ่อรับจำนวนเงินเออไม่ไหวแล้วนะคะเป็นลมไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ยว่าจะให้เงินสักหน่อยอ่ะลุกขึ้นมาก่อนลุกขึ้นมาก่อน ขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้ตกใจอ่ะแต่ว่าช่วยรับเงินก้อนนี้ไว้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆในการแลกเปลี่ยนครั้งนี้อ่ะนะอ่าและนี่ค่ะความสัมพันธ์เขาเพิ่มขึ้นแล้วคุณผู้ชมดูดิดูดิตอนนี้ความสัมพันธ์ก็ดีขึ้นมากๆแล้วนะคะ คุณลี่ฮะ คุณนี่หน้าตาดีเหมือนกับเอ่อคัพเค้กเลยนะคะ
ฉันรู้ตัวอยู่แล้วล่ะนะ นายนี่หน้าตาดีเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ตอนนี้สภาพร่างกายของคุณลิลลี่นี่ดีขึ้นมากแล้วใช่ไหมฮะ ไม่มีเจ็บปวดตรงไหนใช่ไหมอ่ะ
ไม่บอบช้ำกับผีนะสิ ฉันยังเจ็บอยู่นะ นายลักพาตัวฉันแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะนาย
เหมือนว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคุณผู้ชมเราก็จะไม่สามารถจีบเขาได้อยู่ดี เพราะว่าด้วยความที่อารมณ์ของเขานะคะ เป็นอารมณ์ที่แบบโดนเราลักพาตัวมาเนาะมันก็นั่นแหละท่าทางเราจะต้องแบบว่าเปลี่ยนมูดอารมณ์ให้เขาก่อนนะคะ คุณผู้ชมไม่งั้นก็จะจีบไม่ได้แบบนี้อะนะ ในเมื่อใช้วิธีสันติไม่ได้ ผมก็ต้องใช้เครื่องมือที่มาจากดาวของผมมานะ นี่นะใส่ไปเดี๋ยวนี้เลย
อ้าโอ้ย
อันนี้จะเป็นเครื่องมือในการล้างสมองนะฮะ เพื่อทำให้เขาลืมทุกอย่างที่เกี่ยวกับผม ถึงแม้ว่าเขาจะรู้สึกแย่กับผมก็ตามอะแต่เขาก็จะลืมไปว่าผมเนี่ยได้ลักพาตัวเขามานะ แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยการที่เขาเนี่ยจะเกลียดผมแบบแค้นฝังหุ่นเลยอะผมก็ต้องทำความรู้จักกับเขาแล้วก็ทำดีกับเขาใหม่อะแต่ถ้าเอาจริงๆมันก็ถือว่าคุ้มค่านะ ก็น่าแปลกนะคะที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ทำการล้างสมองเขา แต่ก็ดูเหมือนว่าเขาจะแตกต่างจากผู้หญิงคนแรกนะคะ เขาดูจะเข้าถึงง่ายมากกว่าเลยนะ ผมสามารถแบบว่าจีบเขาได้ด้วยอ่ะเขาไม่ได้ต่อต้านอะไรผมเลย สงสัยว่าหน้าตาผมเนี่ยจะหล่อเกินห้ามใจอ่ะเนาะ แต่เนื่องด้วยผมไม่ได้มีเวลาว่างมากขนาดนั้นน่ะ ผมก็คงต้องใช้เครื่องนี้มันไปกับทุกๆคนนั่นแหละ เพื่อจะได้รวดเร็วอะนะ เพราะยังมีภารกิจอื่นๆที่รอผมไปทำอีกเยอะแยะเลยอะและตอนนี้ทุกคนก็โดนล้างสมองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมละรู้สึกหงุดหงิดจริงๆเลยอะที่ต้องมาใช้เครื่องมือแบบนี้กับพวกมนุษย์ที่อ่อนแอ ผมละสงสารเขาจริงๆ ขอโทษทีนะคุณผู้หญิง ผมไม่ได้อยากทำแบบนี้เลยจริงๆน่ะ มาฮะคุณลิลลี่เรามาสานสัมพันธ์กันต่อดีกว่า เรามาเริ่มหนึ่งกันใหม่นะคะ จะว่าไปคุณเนี่ยก็หน้าตาดีเหมือนกันนะคะเนี่ย และเราก็จะทำการแบบว่าให้ของขวัญเป็นซิโมเลียนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้เขาแบบว่าดีกันเร็วที่สุดอะคุณผู้ชม และตอนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยก็ดีขึ้นมากๆเลย ตั้งแต่ผมใช้เจ้าเครื่องตัวนั้นน่ะนะ คุณลิลลี่เขาก็ดูจะเปิดใจให้กับผมมากขึ้นนะนะ พอดีว่าผมไม่ใช่โจรนะ คุณลิลลี่ ผมแค่อยากมีลูกกับคุณก็เท่านั้นเองอะแต่ขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์นะคะ ก็ต้องแบบว่าเรื่องมากระดับหนึ่งอะนะ ทั้งปวดห้องน้ำทั้งหิวข้าว ทั้งตัวสกปรกนู่นนี่ทั้งอึดอัด โอ้ยผมละปวดหัวจริงๆกับการเป็นมนุษย์เนี่ย แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าผมมีทางแก้เรื่องนี้อยู่แล้วนี่เลย น้ำยาวิเศษของผม ที่จะทำให้ผู้หญิงทุกคนเนี่ยรู้สึกมีเสน่ห์ในทันใดอะนะ ดื่มเลยครับคุณสวย ถ้าดื่มแล้วอะไรอะไรมันก็จะดีขึ้น เดี๋ยวผมขอตัวไปจัดการกับอารมณ์ตัวเองก่อนนะ งานที่ต้องอยู่กับพวกมนุษย์นานๆเนี่ยมันน่าเบื่อจริงๆเลยอะทำไมผมไม่ได้รับมอบหมายงานที่มันดีกว่านี้เนี่ย โอเค ตอนนี้ผมจัดการกับอารมณ์ของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ดูเหมือนว่าคุณลิลลี่เนี่ยก็น่าจะจัดการกับตัวเองเรียบร้อยเหมือนกัน พอดูจากสีหน้าและแววตานะ เขาดูแบบว่าหลงใหลผมมากๆ ท่าทางยาเนี่ยจะได้ผลนะคะเนี่ย อารมณ์ดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับคุณลิลลี่ เห็นไหมผมบอกแล้วว่าทุกๆอย่างอ่ะมันจะดีเอง ผมไม่ทำร้ายคุณหรอกนะ นี่เห็นไหมผมอะเต้นเซ็กซี่ขนาดนี้อะคุณชอบไหมล่ะ ท่านี้เนี่ยเป็นท่าที่ฮิตมากๆเลยนะ ในหมู่พวกผมเนี่ย ผมไม่เคยเจอมนุษย์คนไหนสวยเท่าคุณมาก่อนเลยนะคะ คุณลิลลี่ คุณเนี่ยสวยเหมือนดอกกุหลาบเลยนะคะ
อุ๊ยบ้าไอพ่อหนุ่มเอเลี่ยนคนนี้ทำไมมันปากหวานจังเลยเนี่ย
โอเค เดี๋ยวเราจะลองจูบมือเขาดูนะคะ มาดูกันว่าเขาจะยอมผมไหมเนี่ย คุณลิลลี่ฮะ ผมสัญญานะว่าผมจะไม่ทำให้คุณเจ็บ ผมจะดูแลคุณดีๆเลยอะ
อุ๊ยแป๊บนะคะ ผัวโทรมา ฮัลโหล ว่าไงนะ ไม่ต้องมาไม่ต้องมา ฉันไม่ได้เป็นอะไร ฉันปลอดภัยดี ไม่ต้องเรียกตำรวจ ไม่ต้อง ไม่ต้องเลยนะ เออ แค่นี้แหละ เดี๋ยวกลับไป
อ่ะ เมื่อกี้ว่าอะไรนะคะ คุณเจคอบ เรามาต่อความสัมพันธ์กันเลยดีกว่า เออนี่ฮะ ดอกกุหลาบ หวังว่าคุณจะชอบนะคะ
อุ๊ยแน่นอนจ้าพ่อหนุ่มชอบอยู่แล้วว้าย
เออมันอาจจะดูรวดเร็วไปนะคะ คุณลิลลี่ แต่ว่าผมขออนุญาต อืม พอดีว่าผมเวลาน้อยนะคะ
โอ้ได้เลยจ้าพ่อหนุ่มอยากทำอะไรก็เชิญเลยจ้าเชิญเลย
แหมน่ารักซะขนาดเนี้ย ผมก็หลงคุณแย่สิครับ คุณลิลลี่ มาฮะ คุณลิลลี่ ช่วยอุ้มท้องให้เจ้าตัวน้อยของผมหน่อยนะคะ อุ๊ย คุณผู้ชม อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับรายที่หนึ่งของเรา โอ้โห ลากเลือดมาก คุณผู้ชม คือการลักพาตัวนี้มันแบบปฏิสัมพันธ์กันยากมากอะเอาจริงๆ โอเค เดี๋ยวเราทำการแบบว่าปลดล็อกนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเสร็จภารกิจก็ให้คุณลิลลี่มาตรวจครรภ์กันเลยค่ะ ไหนดูซิว่าจะท้องไหม
อุ๊ยจะท้องไหมเนี่ย ฉันไม่อยากมีเอเลี่ยนให้คุณเจคอบจะแย่อยู่แล้วนะ อุ๊ยขอให้ท้องด้วยเถอะ
อ่านี่ตั้งครรภ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม อ่ามาค่ะคนที่สองของเรานะคะนี่ครับ เงินสำหรับคุณน่ะ เออ
อุ๊ยโอ้โหจะเป็นเงินมันเยอะขนาดนี้เนี่ยโอเคโอเค อยากให้อยู่อีกกี่วันคะบอกได้เลยนะคะ
งั้นถ้าคุณอยากได้จำนวนเงินเพิ่มเนี่ย คุณต้องดื่มน้ำยาอันนี้ก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะได้เลยเงินนี่โอ้โห เยอะกว่าฉันทำงานทั้งปีอีกค่ะคุณจะว่าไปไม่ต้องมีลูกแค่คนเดียวก็ได้นะคะ อยู่กับฉันตลอดชีวิตเลยก็ได้นะคุณเจคอบ
และนี่ค่ะ พอแบบว่าตั้งครรภ์แล้วนะคะ คุณลิลลี่ก็ได้อยู่อย่างสุขสบายแล้วค่ะ ดวงตากับสีผิวของคุณเนี่ยเข้ากันน่าเชื่อเลยนะคะ มันดูมีเสน่ห์จนผมไม่อาจละสายตาเลยนะเนี่ย นี่คุณพร้อมจะมีทายาทให้ผมหรือยังอะคะอืม โอ้ย คนที่สองค่ะคุณผู้ชม มาเลยฮะ มาที่เตียงที่ผมจะเตรียมให้เลยครับ คุณผู้หญิง อุ้ย ให้เขาทั้งสองนะคะได้เปรมปีกันนะอู้ไหนดูซิตั้งครรภ์หรือเปล่าโอ้โห เชื้อเอเลี่ยนนี่มันแรงจริงๆเลยนะคะ มาค่ะ คนต่อไปนะคะแม่สาวญี่ปุ่นจี้ใจของเรา คุณมิโกะฮะ ถึงตาคุณแล้วนะ ตื่นได้แล้วครับโอ้โหแล้วแต่งตัวเซ็กซี่ไม่ไหวเลยคุณผู้ชม ผมต้องขอโทษจริงๆนะคะ ที่ก่อนหน้านี้รุนแรงกับคุณน่ะ นี่คือสิ่งแทนใจนะคะ ผมขอโทษด้วยจริงๆอ่ะ แต่มันจำเป็นนะคะ อ่า และเครื่องดื่มนี้ฮะ จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น คุณลองดื่มดูนะคะ นี่นาย จะปล่อยฉันไปจริงๆใช่ไหมอ่ะ ถ้าเกิดแบบว่าทำภารกิจอะไรนั่นเสร็จน่ะ แน่นอนครับ ผมจะปล่อยคุณไป อันนี้ฉันจะสอนนายนะ วิธีการจีบผู้หญิงในโลกใบนี้อ่ะ นายต้องให้ดอกกุหลาบกับเขา ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการสั่งสอนนะตอนนี้คุณดื่มน้ำยานั่นก่อนแล้วเดี๋ยวคุณจะโดนผมสั่งสอนบ้างอะนะ ขนลุกอะคุณมิโกะเนี่ยเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นเหรอครับ ใช่แล้วค่ะ แม่เป็นคนญี่ปุ่นพ่อเป็นคนลำพูนค่ะ โอ้ถึงว่าทำไมหน้าตาน่ารักขนาดนี้นะครับเนี่ย เออคุณมิโกะครับ คุณพร้อมแล้วใช่ไหมอะฉันไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่เอาจริงๆ การที่คุณทำแบบนี้เนี่ย ฉันก็แอบหวั่นไหวเหมือนกันนะคะเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะคะ ผมมีน้ำยาลบความทรงจำอะคุณจะจำเรื่องพวกนี้ไม่ได้แน่นอนนะหรอคะ น่าเศร้าจังเลยอะบางทีฉันก็อยากจดจำคุณไว้อะนะอย่าพูดแบบนั้นสิครับ ผมหวั่นไหวนะครับเนี่ย คุณเจคอบคะ ฉันรู้สึกหลงรักคุณเข้าแล้วล่ะค่ะ เรื่องราวพวกนี้ฉันขอจดจำไว้ได้ไหมอ่ะ ฉันไม่อยากลืมมันเลย อุ๊ย คุณผู้ชม โอเคค่ะ ให้เขาทั้งสองได้เปรมปีกันนะคะ เดี๋ยวนะ ทำกันอีท่าไหนนั่นคุณผู้ชม มิโกะเตะเจคอบ และดูเหมือนว่าวันนี้นะคะ จะเป็นวันเกิดของน้องเอเลี่ยนของเราไหนดูซิเป็นคนเจ้าอารมณ์นะคะ โอ้โห เจ้าเอเลี่ยนก็คือเกิดและเติบโตในการดูแลของเจคอบของเรานั่นเองนะคะ และนี่ค่ะคุณผู้ชมอยู่ดีๆเขาทั้งสองก็มาแบบว่าทำกันเองเฉยเลยอ่ะ คือเราแบบว่าปลดล็อกประตูนะคะ แล้วคุณเจคอบกับคุณมิโกะก็แบบดูดิ อะไรอ่ะ พอเลยพอเลยนางสองคนนี้โอ้ยตั้งครรภ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้องมิโกะของเราโอเคเดี๋ยวไปบอกข่าวดีกับคุณเจคอบนะคะคุณเจคอบคะฉันตั้งครรภ์แล้วนะคะเอเลี่ยนตัวน้อยอยู่ในท้องฉันเรียบร้อยแล้วหุยแล้วดูเหมือนจะมีคนเศร้าคุณผู้ชมเหมือนว่าจะมีโอ้โหคุณลิลลี่น่าจะรู้นะคะว่าแบบ โอ้ my god นางโดนแบบว่านอกใจอะไรแบบเนี้ยตายแล้วตายละรักกี่เศร้าเนี่ยรักหกเศร้า <laughs> ผมไม่มีเวลาให้กับดราม่าของพวกมนุษย์หรอกนะผมต้องรีบทำแผนการนี้ให้เสร็จโดยเร็วเหลืออีกเพียงแค่สองคนเท่านั้นภารกิจของผมก็จะเสร็จสิ้นคุณเพนนีฮะถ้าคุณอุ้มท้องให้ลูกผมเนี่ยผมจะมอบเงินให้คุณไปซื้อเสื้อผ้าเยอะๆเลยอะนะแล้วก็ซื้อทุกอย่างที่คุณต้องการเลยอะไม่ว่าจะเป็นการปลดหนี้นู่นนี่นั่นผมจะจัดการให้หมดเลยนะคะโอเคค่ะคุณผู้ชมจีบติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะมาฮะคุณเพนนีผมว่ามันถึงเวลาแล้วนะที่เราจะเลื่อนขั้นความสัมพันธ์ของเราอะนะไอ้บ้านนี้นี่มันยังไงเนี่ยทำไมเสียงผู้หญิงเต็มไปหมดเลยอะเมื่อวานก็ได้ยินเสียงกรีดร้องซะด้วยอะจะแจ้งตำรวจดีไหมนะนี่คือแบบเพื่อนบ้านสงสัยนะคะคุณผู้ชมอุ้ยตายแล้วควรแจ้งตำรวจไหมเนี่ยมาฮะคุณเพนนีอดทนนิดนึงนะคะแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเองอ่ะอุ้ย อ่ะเดี๋ยวเราเตรียมปลดล็อกนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้คุณเพนนีเนาะไปตรวจครรภ์กันและนี่ค่ะไม่มีทำให้ผิดหวังคุณเพนนีท้องเรียบร้อยแล้วไปคุณผู้ชมเหลือคนสุดท้ายแล้วค่ะคนสุดท้ายเนี่ยก็จะงานหินนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าเขาเป็นคุณแม่นะพลังแห่งการเป็นแม่เนี่ยมันช่างรุนแรงเหลือเกินในมนุษย์เราอะนะแต่มีลูกเนี่ยยังไงมันก็ต้องใช้เงินถูกไหมล่ะครับยังไงก็ต้องสยบต่อเงินที่ผมมอบให้อยู่แล้วอะนะเดี๋ยวค่าเลี้ยงดูลูกทั้งสองของคุณเนี่ยผมดูแลให้เองนะคะคุณฮะไหนๆเราก็สานสัมพันธ์กันแล้วอะลองขยับเข้ามาใกล้ๆกันดูไหมฮะ อุ๊ย อ้าไม่ได้หรออ่ะคุณคะเดี๋ยวคุณดื่มน้ำยาตัวนั้นก่อนนะครับเดี๋ยวผมเก็บห้องให้โอ้สงสัยต้องกินน้ำยาเพิ่มอ่ะคุณผู้ชมอยู่ดีนางก็แบบว่าไม่ยอมอ่ะมาฮะคุณผู้หญิงตอนนี้ก็น่าจะอารมณ์ดีขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะครับเดี๋ยวเสร็จจากภารกิจนี้เนี่ยผมจะพาคุณไปช้อปปิ้งนะแต่ว่าตอนนี้เราสามารถทำแบบนี้กันได้หรือยังครับอุ๊ยทำได้แล้วคุณผู้ชมสบตากัน ทำไมดิฉันต้องร้องเพลงนี้ตลอดอ่ามาค่ะถึงเวลาจูบแรกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาฮะคุณผมจะทำเบาๆแล้วกันนะคะเนื่องจากว่าคุณเพิ่งคลอดลูกมานะมาค่ะหอบลูกมาเลยนะคะมาตรวจครรภ์คุณผู้ชมไหนดูซิว่าจะตั้งท้องอีกรอบหรือเปล่าอ่ะโอ้เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมและแล้วภารกิจของเราก็เสร็จสมบูรณ์เราสามารถทำให้ผู้หญิงทั้งหมดตั้งครรภ์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่คุณตอนนี้เอเลี่ยนตัวน้อยอยู่ในท้องฉันเรียบร้อยแล้วนะดีเลยฮะระหว่างนี้ผมจะดูแลคุณดีๆนะเวลาที่ผ่านมาคุณเจคอบก็ได้ดูแลสาวๆเป็นอย่างดีนะคะแล้ววันนี้ก็ถึงวันที่ สาวๆของเรานั้นจะได้คลอดเอเลี่ยนตัวน้อยออกมากันแล้วนะคะ เริ่มที่คุณลิลลี่ก่อนเลยค่ะคุณผู้ชม อ่า คุณลิลลี่ได้เป็นลูกชายนะคะ ชื่อว่าแซนเลอร์เนาะ ไหนดูซิว่าเอเลี่ยนตัวน้อยจะเป็นแบบนี้อุ้ยน่ารัก และคือทำไมคุณพ่อไม่มาดูเลยล่ะเนี่ยฮะทำไมไม่มาดูเลย โอเคค่ะ แล้วเราก็จะให้เขาแบบว่าเติบโตกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวัย infant เนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไง วู้ อ่าแซนเลอร์เปลี่ยนช่วงวัยเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเด็กนิ่งสงบเนาะ อุ้ยน่ารัก หัวแดงมาเลย หัวแดงมาเลย หัวแดงได้ใคร หัวส้มอาจจะได้พ่อ ใช่ หัวส้มได้พ่อแหละ มาค่ะ คนต่อไปนะคะอ่ะอืออ่ะอือนั่นเบ่งลูกหรือเบ่งขี้ งงมาก อ่านี่ค่ะ ได้เป็นลูกชายเช่นเดียวกัน คุณผู้ชม โอ้โห ลูกชายนี่ขายดีนะคะเนี่ย โอเค ชื่อว่าแดเลียนนะคะ แดเลียนเอเลียน คุณผู้ชม มาค่ะ age up กันเลย อย่า อย่ารอช้า เป็นเด็กที่แบบว่าอ๋อระแวดระวังนะคะ น้องแดเลียนของเราไหนดูสิอุ้ยหัวส้มเช่นเดียวกันเลยคุณผู้ชม ไปค่ะ คนต่อไปคุณมิโกะนะคะ อุ๊ยอุ๊ยแล้วดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่าเจคอบจะเป็นห่วงคุณมิโกะนะคะเนี่ย คู่นี้นี่เขาแปลกๆนะ คุณผู้ชม คู่นี้นี่มันแปลกๆนะ คุณเจคอบดูเป็นห่วงมิโกะแบบว่า ออกหน้าออกตามาก โอเคได้เป็นลูกสาวนะคะ ชื่อว่าน้องเมอา นี่น่ารัก อันนี้แล้วดูดิคุณพ่อเขาวิ่งเข้ามาทำอะไรอ่ะ วิ่งเข้ามาทำอะไรอ่ะ โอ้ยคุณเจคอบอะไรอ่ะ โอ้ยมีการขอเป็นฟงเป็นแฟนกันด้วยคุณผู้ชมดูสิ เฮ้ยหรือว่าคุณเจคอบจะจริงจังกับคุณมิโกะวะเนี่ย เอาไงเอาไง อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราทำการ age up กันเลยนะคะ น้องเมอาของเราไหนดูซิว่าจะน่ารักขนาดไหนอุ้ยแล้วดูดิ คุณพ่อเขาก็มาเฝ้าอ่ะ เกินไปปะเกินไป เป็นเด็กระแวดระวังนะคะ น้องเมอาอุ้ยหัวส้มอีกแล้ว คือเชื้อพ่อ เชื้อพ่อแรงมาก อ่ะมาค่ะ คนที่สี่ของเรานะคะทำการเตรียมคลอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ดูดิ ว่าคุณพ่อไม่มาสนใจ ไม่มาสนใจจริงๆ สนใจแค่คุณมิโกะตอนคลอด แปลกปะมันแปลกมากเลยนะ ได้เป็นลูกสาวนะคะ คุณผู้ชมชื่อว่าอะไรดีอะโทริวิลโล เลทิเซีย เออ เลทิเซียน่ารัก โอเค น่ารักตัวน้อยของแม่ อ่ามาค่ะทำการ age up กันเลยนะคะ คุณผู้ชม อ่า มาดูกันนะคะว่าน้องจะน่ารักขนาดไหนอู้แล้วคุณลิลลี่ก็มาเชียร์ด้วยนะ เลทิเซียเป็นเด็กที่เจ้าอารมณ์นะคะอุ้ยแต่คนนี้ผมดำนะ แบบว่าได้คุณแม่มานะคะ อ่ามาค่ะ คนสุดท้ายของเรานะคะอุ้ยไหนดูซิเอเลี่ยนน้อยของเราก็คือจะกระจายไปทั่วเมืองเลยนะคุณผู้ชม ต่อไปนี้เอเลี่ยนก็จะครองโลกครองเมืองอะไรแบบนี้ อ่าได้เป็นลูกสาวนะคะ คนสุดท้ายของเราอุ้ยคุณผู้ชม และแล้วภารกิจของเราก็สำเร็จ ชื่อว่าน้องไลล่าแล้วกันนะคะ อุ้ยน่ารักอ่ะ age up age up age บ ไหนดูซิโลล่าเหรอ โลล่าหรือไลล่าเอาเป็นเด็กระแวดระวังนะคะอุ้ยสีผมได้คุณแม่เช่นเดียวกัน โอเคค่ะคุณผู้ชมก็ <laughs> ภารกิจก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการลักพาตัวผู้สาวทั้งเมืองมาเนาะแล้วก็ทำให้เขาตั้งครรภ์แล้วก็มีลูกกลับไปที่บ้านของเขาแต่ละคนกันนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราทำการแบบว่าส่งตัวนะคะ ทั้งลูกเอเลี่ยนแล้วก็คุณแม่กลับบ้านกันเลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมเมืองซานไมชูโน่ของเรานะคะ แต่ละครอบครัวนะก็จะมีเอเลี่ยนตัวน้อยๆอยู่นี่ อย่างเช่นอันนี้นะคะ ครอบครัวแรกครอบครัวจางนะคะ ก็จะมีเอเลี่ยนตัวน้อยอยู่ ครอบครัวเฟงนะคะ ครอบครัวบีดา ครอบครัวเอเลี่ยนนะคะ และสุดท้ายครอบครัวคอเปอร์ค่ะ เนื่องจากว่าคุณมิโกะนะคะ หลงรักคุณเจคอบของเรานะคะ ก็เลยทำให้คุณเจคอบเนี่ยมีครอบครัวเฉยเลยอะคุณผู้ชมดูสิ โอเคค่ะคุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ถ้าอยากให้ทำอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะ